เป็น เจ้าภาพแล้วก็หามเองเด้อค่ะหอห้องของปู่ สิลงไปทั้งพุ่นค่ะ
เออไป
ครับอันนี้ก็คือ พี่น้อง เอฟ ซี มอบมาให้เจจินดาเนาะ หอห้องอันนี้แหละครับ แบบมี เบอร์ใหญ่ๆอยู่หามซอยกันครับ
ไปครับหามห้องห้องไปแล้วเด้อบานี่ปูเอ้ยสถานที่
หามหอห้อง
อันศักดิ์สิทธิ์
อัน
ไป
แห่งนี้นะครับ
ขวามือนี่ขุมทรัพย์เด้อครับเด้อ
โอ้นี่บอกคุ้มทรัพย์บอกครับนี่
นี่นี่นี่ขุมทรัพย์ทองคำครับผม
ใช่ค่ะ
นี่บอก
นี่ขวามือนี่ขุมทรัพย์ทองคำครับ
โอ้ขุมทรัพย์ นี่เด้อค่ะ ขุมทรัพย์มาท่าน
ขุมทรัพย์ทองคำ
ขุมทรัพย์ทองคำ
นี่มองคุ้มทรัพย์ของปูของยาตัวนี้อยู่นี่
นี่ครับผม
จ้า
โอ้โห
เปิดแล้วขุมทรัพย์ทองคำอยู่นี่หลายครับ
โอ้พี่น้อง
เพิ่นสิปันลูกปัน
ขุมทรัพย์ใหญ่นะครับ
รวมเราจะรวยไปด้วยกัน
หลานตัวนี้เนาะ เพิ่นสิปันลูกปันหลานตัวบานนี้
เอาด้วยไปน้ำกันเด้อพี่น้อง
เงินเงิน
เพิ่นสิเอาขึ้นมาปันลูกปันหลานตัวนี้ขุมทรัพย์ทองคำมาท่าน
เอฟ ซีครับมาหอดคุ้มทรัพย์แล้วครับ
อืม
อือหืออย่างเนาะ
บ่ได้สักเกิด
เสียงปุ่งปุ่งปังปังข้างในนะครับ
เอาหมูเพิ่นคือบ่ใจเกิดมาว่างไว้นี่
จักแล้วไม่รู้แล้ว คุณพระก็บ่ใส่เกือบบ่
บัว
ยางดีดี
บัว
มันยางดีขึ้นยังนี่
มันยางดีว่าซั่น
พี่น้องครับ
งานดีก็ใช้รองเท้าว่าสั่น
นี่ครับผม
เอามาหอดมาถึงแล้วเด้อหอห้องปูยาก็ได้
โอ้มาฮอด บ้านปู่แล้ว
ระวังบาดมือ
เป็นหยังมาบ้านนี้
มันยกไปได้มันหนัก
เอายกยกยกคนละมุมครับพระอาจารย์เลย
<laughs>
อืมพ่อ
เออใส่ดับบันไดสวรรค์เพิ่นน่ะมาการให้ลูกแน่ นี่ล่ะค่ะ
บันไดอยู่ไหนคะ
คุณล่ะ
โอ้บันไดอยู่นี่นี่เด้
อืมบันไดกำลังมาครับ
บันไดพ่อปู่แม่ย่า
เฮ้ยเมื่อย
บันไดพ่อปู่แม่ย่ามีจะคันเนี่ย
ห้าคัน
ห้าคัน
เมื่อย
คือไม่ยังสิเว้าเหลือเว้าหมด
สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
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 แม่น
ครับ
ในบ้านบ้านหลัง
อนุโมทนาสาธุ
จ้า เพราะว่าได้ได้ว่าได้ได้เข้ามาตอนแรกเนาะว่า ถ้าได้ลูกได้รับทรัพย์ลูกสิสั่งมาให้ สิเอา หลังเขียวองตึงผู้ใดแน่มากก็ให้สวยงามกว่าหมู่ ก็ได้เฮ็ดตามสัจจะและวาจาเนาะค่ะเนาะ แม่น ก็เลยได้มากค่ะ เพิ่นบอกว่าหาพันแต่ว่าขอเพิ่น สี่พันเก้าร้อย
บาทหนึ่ง
นี่แหละค่ะ
สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
แม่นเพราะว่าเจ้าของซื้อ ไปหลายแล้ว แม่นเอาอีหยังก็ลง โอ้ย เมื่อยหามเอง
งานน่ะตั้งได้บุญหลาย
รีบหาทับเมื่อ
ส่งถึงที่เลยตัวนี้เนาะ
ส่งถึงที่
เจ๊ทำบุญนะพี่เรียนเนาะครับ
จ้ะ งวดสิฮอดแห้งคักเลื่อนไทยสองหลัง ปูเดือ ฟันจังจัง
ครับ
โอ้ปู
ตัวใด ตัวใดบ่ทันได้ยินน้ำมูลเด้นี่
สามสามเก้า
โอ้สามสามเก้าหรือ
สี่สี่เก้า
ที่ว่าที่ที่เก้าสามสามเก้าหรือบ่
แม่น
สามสามเก้าสี่สี่
เพิ่นไปเอิ้นคอยฮอดเฮียนผุนแม่นบ่เนาะ
สามสามเก้าสี่สี่เก้า
บัดนี้ก็หลังจากซื้อตัวนี้มาแล้วฝันดีตลอดเนี่ยพี่น้อง เมื่อแรกฝัน ฝันมาได้ป่าหลายหลายผู้บ่าวกับมามักจะบอกเลี้ยงพาเพิ่นอยู่นำ สบายเลย เพิ่น ผู้บ่าวมามักมากอดมาหอม มือที่สองอีก กับฝันว่าลิงมาหาสองตัวมันติดปึกเด่นไปเด่นมาจับเสือกมามัดร่วมกันอยู่จ่องพอง เมื่อคืนนี่ผัวฝัน เบาดังพอได้ผัวอยู่
มาอีกแล้วบ่นั่งนั่น
บ่เพิ่นฝันดี
ที่ฝันนั่งนี่
ฝันมาตากับยายเพิ่นนอนอยู่ในอูเพิ่นว่ากอดกันเฮ็ดลุ่มๆนี่อยู่อูแล้วข่อยว่าข่อยฝันเห็นลิงมัดแต่กันนะกะห่วยลิงก็ตีบ่ยากรออิงลิงลางอ่างลาง นี่ล่ะพี่น้อง
ลิงกะล่างแล้วเนาะ
แม่ลิงกะลาง กอดกันเฮ็ดลุ่มๆคนมัดติดกันเลย
ตัวใดสิเป็นล่าง
เจ้ามันใจตัวใดสิมาล่าง
สิมาล่าง
ข่อยบ่ ข่อยซื้อเก้าสามกับเก้าสี่สองตัวนี่เน้นบักย่างลางเลย
ล่างแน่นอน
อืมคิดว่านะ
นักล่างเนาะ
แม่นเป็นนักลางค่ะพี่น้อง
ค่ะ
แต่ว่าก็ซื้อซื้อซื้อไปแล้ว มันก็ฝันดีค่ะพี่น้องถือบ่ถือบ่รู้ แต่ว่าได้ฝันแล้วก็ได้ซื้อ
ค่ะ
ก็ว่าเจ้าของฝันดีแล้วก็ว่ามันแมน มันนี่ผู้ผัวก็ฝันว่าผู้เฒ่า ตากับยาย นอนอยู่ในอูกอดกันเฮ็ดอุ่มลุมอยู่อูเรียบร้อยแล้ว อืม
นอนอูแล้ว
นอนอูนะคะ
อยู่แล้ว
ก็เป็นโอกาสดีเนาะ
จ้ะ
เนาะพี่น้องเนาะบัดนี้กับวันที่เก้าสี่ก็สิมาในมื้อนี้วันที่เก้าสี่ก็สิมีการนั่งล่ำผู้งามๆอ้อๆไปอยู่เฮือนเนาะค่ะเนาะสามพระนางเนาะ
เก้าสี่บ่ครับ
ในวันที่เก้าสี่เป็นวันจันทร์ เพราะว่า เพราะว่าเพิ่นต้องการแล้ว
ครับ
นั่นนะคะก็เลยบ่มีโอกาสก็เลยได้มาในมื้อนี้ค่ะเมื่อก็ได้มาค่ะ
โอ้จังหวะรีบมากเลยที่ครับ
ครับ
จ้า
มันมันบ่มีมือว่างแล้ว
มันบ่มีมือว่างแล้วบัดนี้กาเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะค่ะเนาะ ถ้าผู้ใดโทรมาก็ซื้อลอตเตอรี่โทรมาได้นะคะเนาะ
ครับ
ถ้าผู้ใดโทรมาถามมาตัวเลขตัวใดนั่นก็ให้เบิ่งในช่อง YouTube เพิ่นเนาะค่ะเนาะ
ครับ
เพิ่นจะได้มียอดไลค์ยอดแชร์เพิ่นจะได้มีหัวใจรัวๆเพิ่นจะได้มีค่าน้ำหมอกน้ำมันเนาะค่ะเนาะ อย่าโทรมาถามเจจินดาแล้วก็ บ่มีตัวใหม่ค่ะพี่น้องเพราะว่าผู้ขาบ่มีเงินซื้อ
เอามือสอบเพิ่นว่าสิโทรมาจองลอตเตอรี่แต่ว่าหมายเลขโทรผิดว่าสันฟังว่า เจบอกเพิ่นอีกด้วยครับ
หมายเลขโทษนะคะเนาะ ศูนย์เก้าสอง ศูนย์เก้าสอง สามแปดสี่ สี่เก้าเจ็ดห้านะคะ
ครับ
ศูนย์เก้าสองสามแปดสี่สี่เก้าเจ็ดห้านะคะพี่น้องเนาะ
ครับถูกต้อง
ในมื้อนี้ละกา ตัดตัดอือหือบ่แมน <laughs> เบอร์โทรเจ๊จินดาคนงามเนาะค่ะเนาะ นะคะ
ครับมาสั่งจองลอตเตอรี่ได้ครับ
แมนมาสั่งจองลอตเตอรี่แต่ว่าสิโทรมาถามตัวเลขนั่นก็คือ เบิ่งในช่อง YouTube เพิ่น
ครับเบิ่งในคลิปครับ
เบิ่งในคลิปค่ะกดไลค์กดแชร์ให้เพิ่นกดกระลิ่งแจ้งเตือนเพิ่นจะได้มียอดไลค์ยอดแชร์อันนี้เป็นห่วงเพิ่นนะคะ
ครับขอบคุณหลายๆเด้อเจที่เป็นห่วงครับ
นะคะเนาะ นะคะเนาะเบิร์ดสุขุสุคนเอาในมื้อนี้กา เอฟ ซี สุขุสุคนเฮาก็ได้มาเฮ็ดบุญนำกันแล้ว ในวันที่หนึ่งกุมภาบ่
ครับแม่นหนึ่งกุมภาครับ
แม่น ในวันแห่งความรักเฮาก็ฮักกันซุมื้อนะคะพี่น้อง แต่ว่าคิดถึงอดีตกันในวันที่ผู้ขายังวัยรุ่นยังเยาว์นะบ่อยากเว้านะคะเนาะ <laughs> แต่ว่าให้เพิ่นได้รับโชครับทรัพย์เนาะค่ะเนาะ
ครับ
กับพ่อปู่และแม่ย่าเบิดสุขุสุคนเนาะค่ะเนาะให้ถือหวยรวยเงินรวยทรัพย์เจริญด้วยทรัพย์สินเงินทองให้ปลดหนี้ปลดสินให้เบิดจากความทุกข์ให้มีแต่ความ ปังปังรวยรวยๆ
ครับ
นะคะ
ครับ
โศกๆมันๆนะคะเด้อ
ทางนี้ก็ขอขอบคุณ
สาธุค่ะ
ค่ะ
สาธุ
เจกินดา
สาธ
สาธุ
หลายๆครับ
คร
สาธุ
ุ
ครับสวัสดีครั
สิอยู่
ับ
บ
เป็นหมู่กันเนาะค่ะเนาะ
ขอบคุณเจจินดานะครับเนาะ
ครับ ขอบคุณครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไปเพียงส่ำนี้นะครับเนาะรอติดตามรอชมกันคลิป
จ้ะ
ค่ะ
ต่อไปนะครับ
นะคะเนาะ
กระจิบกระจักจังหวะ
อืมก็เป็นคือบ่แม่นไลฟ์สดคือแม่นถ่ายคลิป
โอ้ การคลิปไล่สดว่าไร
ไปยังไงมันวะ
บ่มี
นั่นน่ะมันยังเป็นกระซิบได้จ้ะ
อืมใช่
อืม
ขึ้นบ่
จะแงนแงนแห้งมากแห้ง
อันพอสั้นแต่ว่าเย็น
ไปจังได้ป่ะนี่
แม่น
หนาว
ล่าพระอาจารย์ตอนนี้เลยบ่
แม่น
อืม
ค่ะ
เอาสิเมื่อมันสิคำ
เฮากับคำเลยเด้
โอลาพระ
อืม
ไปก็ได้เลยตัวเฮา
อาจารย์
ครับอ๋อ
ก็ได้ไป
ค่ะ
กราบลาพระอาจารย์โลดเนาะ
ค่ะ
นั่งนั่ง
ครับผมครับ
บ่ อ้าว ท่านบุญพลามานั่งตรงนี้บ่
อืมครับผมเอาเรื่องของกัน
เอาเอานั่งนั่งนั่ง
ครับ
เตรียมตัวกรวดน้ำรับพรเป็นภาษาบาลีสืบต่อไป ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตรินัง เปตานังอุปกปติหิตังมุติตังตุมหังกิปะเมวะตมิหันโตสัพเพปุเรนตุสังกปาตันโตปนะโสยถามณิโชติโสยถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตโหตวันตรายโย สุขีทีกายุโกภวะภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะรัง
สา
ขอให้โยมมีความสุขความเจริญคิดสิ่งไหนสิ่งไหนสำเร็จสำเร็จด้วยอายุวันนะสุขภระธนสารสมบัติทุกท่านทุกคนเถิด
สาธุ รวยรวยรวย
รวยรวยปังปังเลย กัดสาดมีแมง
มันสิแตกนี่ มันสิแตกแล้ว
จากมือ
ตอนหลังจากรับพรจากพระอาจารย์แล้วนะครับ
หลังจากรับพรจากพระอาจารย์แล้วก็สิกลับบ้านเด้อค่ะ สิลาพระอาจารย์กลับบ้านแล้ว เขามาในนี่ก็มี เขามาในป่าลึกเย็นคืออยู่ใน ตู้เย็นนี่แหละค่ะพี่น้อง
เย็นซื่อๆแต่ว่าบ่หนาว
ถ้ำอีหยังก็คือปูว่าถ้ำพญานาคเนาะ
โยมขึ้นมา
ถ้ำพญานาค
ฐานไม่ให้ โอ กระทิง ดินทอง หรือปู เราพุ่มเจ้าฐานปูนาคพุ่มนาคอยู่นี่ ก็ดี พุทธังเปิดธรรมังเปิดทั้งทางเปิดพุทธังเปิดธรรมังเปิดทั้งทางเปิด เปิดอิเยสนามพุทโธภควาติสิสวาหาพุทโธภควา มหาเตโชมหาราโภรโมพุทธายะ อิติปิโสภความหาราชังอัตตนาเตเตตวา มหาพุทโธภควาโอมโอมโอมร่ำรวยโอมโอมร่ำรวย ร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมา อุอะละ สา ยะเว
สาธุ
พุทโธภควาโออะละ พุทเตติสวาหะ
สาธุ
ยะโม สาธุ
สาธุ
สาธุสา
สาธุสาธุ
สาธุร่ำรวยร่ำรวย
รวยลำรวย มานี่มีแต่มหาเศรษฐีตัวนี่เนาะ
ครับที่ธรรมหาเศรษฐี
กินกบกินบุหรี่
ผมคิดว่าจะได้มาเห็นจะเสียดีนี่ครับอาจารย์
เพิ่งมาครั้งแรก
ถือว่าเป็นบุญบารมี
ถือว่าเป็นบุญตาเนาะ บุญบารมี
ครับมีโอกาสก็จะได้แวะมาอยู่เรื่อยๆอยู่ดอกครับ
นี่นี่
แวะมาพาพี่น้องมาทำบุญทำไปเทละนิดเทละน้อยนี่ละ
ค่ะ
ตามกำลังศรัทธาตามแห้งเจ้าของ ครับ
สาธุ
ลูกหลานก็ขอ
สาธุ
นำนำสู้ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านแล้วก็พร้อมของครอบครัวแต่ละ ครอบครัวให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อปู่เด้
ไปป่ามันสุดสุดป่าไอ้
อ
บ้านไปนั่นเขา ของที่มันสุด
ตุ่ม
อะไร
เจ๊กินดาเป็นยังไง
เข้าสิง
อย่าเด้อปู่
ตีบ่เอาเตียแต่ละกระไฟอยู่นี่ สาธุเด้อกันหน่อยอันอันนี้เด้อกระไฟปูก็มันกระไฟข่อยดีเนาะ
กับไฟไฟบ่ฮู้จัก
บ่ก็ต้องมันก็บ่เออ ที่ถวายเลย
บ่แม่น บ่ได้
บักลาของยายไปใส่ลูก
อยู่ในอยู่ในกระเป๋าเจ้าบ่ได้
บ่บ่ได้กระเป๋าของกองมา
น้ำคิ้วน้ำคิ้ว
ที่ลามายายถวายปูนั่นล่ะหาเตียผู้ปันมาจากต้อย
ก็ไว้ให้บ่ได้ขาดขาดไฟบ่ได้
มาสาธุปูเอ้ยขน่อยถวายกระไฟเด้อมาเที่ยวนานลูกหลานสิเอามากอดง่ายๆต้อยอยากสูบแล้วปูเด้อสาธุ
สา
ให้จินดาเพชรมณีแก้วได้รับทรัพย์ในวันที่หนึ่งกุมภาคมนี่
ธุ
กุมภาพันธ์
กุมภาพันธ์
กุมภาพันธ์โอ้ย กุมภาพันธ์ สิน้ำสร้างกับป่ามาถวายพ่อปู่เด้อ
สร้างตัวบักใหญ่เลย
สร้างโตบักไง มาพร้อม
โอ้
เพราะว่า คนอยากได้เนาะค่ะเนาะ
อืม
เบิ่งแต่สร้างตกนะแม่ยังหนึ่ง
แม่น
อืม
เบิ่งหนึ่งสร้างปูตก
โอ้แม่นอีหลีบ่
สร้างกระตก
ปูอยากได้
ลูกสิน้ำ สร้างกับมาไว้ กับสร้างสองเสือกมาไว้สองเสือก มาถวายพ่อปู่และแม่ย่า ลูกมีคำมันและสัจจะและวาจาให้ได้ลูกได้รับสุขรับทรัพย์ ซื้อให้มันออกที่ลูกซื้อไว้
ที่ลูกซื้อขอให้ออก
แม่นตัวที่ลูกขอให้ออก
เออ
ตัวใดนั้นก็สิบ่ขอเอ่ยว่าจาปู่ย่ามีหูตาทิพย์ให้ส่องเบิ่งเอาสาธุ
ครับสำหรับแนวทางตัวเลขอยู่ในคลิปนี้นะครับก็มี เป็นยอดเงินที่พี่น้อง ร่วมมานะครับรวมสมทบมา เอายอด
ยอด
ยอดแรกนะคือหก แปดสองนะครับแล้วก็ ราคาของเกจินดาเท่าใดก่อน
ยอดเงิน
อ่า สี่พันเก้าร้อยสี่สิบเก้าบาท
สี่พันเก้าร้อยสี่สิบเก้าบาทแล้วก็ยังกับมีอยู่หลังคาอีกห้าห้าศูนย์
ห้าห้าศูนย์
มีหลังคาเนาะ
ครับ
คนมาท่านไหนคนนี้ นี่นี่บ่ท่านไหนคนนี้
ครับเอาแนวทางตัวเลขนะครับท้ายคลิปนี้นะครับเอา พี่น้อง พิจารณาดูนะครับมักชอบเอาตามนะครับแต่ว่า รู้สึกว่าคือว่า เขามาเป็นครั้งแรก นะครับ ครั้งแรก อาจจะแหกหมันให้ก็ได้นะครับ นี่ครับหกแปดสองแล้วก็ห้าห้าศูนย์ก็แล้วกันเนาะ ครับในส่วนนั้นก็เป็นเลขของเกจินดาพี่น้องเขาคงจะได้เห็นแล้วอยู่นี่คือเป็นเลขพุ่มสถานที่แห่งนี้นะครับ พระอาจารย์หรือว่าหลวงปู่หลวงตาเพิ่นก็บอกว่าเอายุหันละว่าสั้น หกแปดสองแล้วก็ ห้าห้าศูนย์ก็แล้วกันเอาให้พี่น้องโชคดีสุโขสุขคนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ